มาครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ครับผมจะมารีวิวปลอกปืนพกในครับ พกในสั้นนะครับ นี่นะครับเขาส่งมาให้นะเพิ่งถึงเมื่อกี้เลยนะครับ เป็นหนังวัวแท้นะครับ โอ้โห ราคา800 บาทนะครับ นี่อุ้ย คนเขาห่อมาอย่างดีเลยนะครับ นี่โอเคครับกล่องไม่เกี่ยวทิ้งไป นี่ ครับมาเปิดข้างในกันเลยครับผม ผมสั่งไปบอกว่าก๊อก19นะครับ ซึ่งมันจะพอดีกับปืนผมเลยนะครับ นี่เอารีวิวภายนอกก่อนครับ ก็เหมือนกับปลอกปืนทั่วๆไปเลยนะครับ นี่มันก็ ที่เหน็บ แบบนี้ใช่ไหม แล้วก็เขาเย็บมาสวยมากเลยนะทุกคนงานแบบงานจักรนะ ไม่ใช่งานมือนะทุกคนงานจักรนะทุกคนดู นิ่มมากนะครับ สวยครับ แล้วก็เขาเก็บขอบเก็บอะไรแบบเรียบเลยนะครับ แบบสวยมาก มา โอเคเลย พอดีเลยครับ สวย สวยงาม โอ้พวกไหนก็เนียนกิ๊บๆเลยนะครับทุกคน แบบเนียนๆเลย ไม่รู้เลยนะครับ โอเคครับทุกคน สวยงามมากครับ ขอบคุณนะครับ ซื้อได้ที่ ร้านสตังเครื่องหนังนะครับผมขอบคุณนะครับพี่เจ้าของร้านให้มากนะครับ ที่ลดเป็นพิเศษให้กับผมนะครับ ใครอยากซื้อก็เข้าไป ติดตามได้ที่ร้านเครื่องหนังสตังพิษณุโลกครับ โอเคครับทุกคนครับ แค่นี้แหละ พอดีเลย สวยเลย สวยมากทีนี้ผมจะมีซองพกในแล้ว จากที่ไม่เคยมีซองพกใน สวยจริงครับ หนังวัวแท้นะครับ ไปแล้วทุกคนแค่นี้แหละ ดีครับ ร้านนี้นะครับส่งจริงครับ ผม confirm นะครับ นี่ผมโอนตังไปให้เขาก่อนนะครับผม กว่าจะได้นะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับกว่าจะได้ครับ ร้านนี้ส่งจริงครับ ผมการันตีแล้ว ร้านพี่เขาทำดีจริงครับผม ขอบคุณครับ